บางนั้นเราเสียแล้วนะเรารู้ว่าขายข้าวแกง
ตรงไหน
ดีกว่า
บังตรงไหน
ส่วนผู้หญิงอ่ะ ขายข้าวแกงตรงซอกมุมที่
อ๋อรู้ แต่หนูไม่ได้ไปงานเขาเพราะเขาเป็นมุสลิม คนไหนที่หนูรู้จักหนูไปงานหมดเลย
ที่เดินไปประมาณ3 วันแค่ยังนั่งไปที่หนึ่งเนี่ย มาทำอะไร เอาแล้วเดี๋ยวห้องก่อน เราไม่ใช่แล้วนะ
วันนี้หนูจะกอของคุณแม่ให้สั้นหน่อยนะคะสั้นเลย เพราะว่า หนูได้เครื่องกอมาใหม่
กว่าจะได้ผ่าจะได้มาก่อนค่ะเพราะว่าคิวของแกถึง ใช่ ค่ะ คนที่ได้เสียเรื่องเก่า ถ้าไม่เสียรอเผื่อปี แต่ยังพูดสัญญาณดีที่ว่าแกเรียกไปตรวจอะไรรอพร้อมถ้าตรวจพวกเนี้ยมันขึ้นแต่ที่ถามมันก็น่าจะรู้แก อาการดีขึ้นมา เพราะว่าตอนที่เราไปหาก็ตรวจก่อน ที่แล้ว มีนา ก็แกอาจจะหลงลืมไปแล้วว่าผ่าแน่อะไรอย่างเงี้ย
คุณแม่เจ็บไหมคะ
ตอนแรก ทำ ตอนแรกบอกว่าถ้าเกิดว่า ได้ประมาณเดือน แต่ถ้าไม่เสีย เรา
สะเทือนมากไหมคะ
มันก็เลย
ตอนแรกเรา รู้ กว่าจะได้ เขาเรียกอะไรเข้าคิว ทำแค่ว่าหาอะไรไม่ได้ อะไรเงี้ย เขาเป็นยังไง ก็เลยบอกว่า ไปหานอกเวลาไม่ได้ ไม่มันช้า กว่าจะรู้ว่าเป็นยังไงอะไร
แม่ ก็ทำ
ไม่ได้ เพราะว่าแกไป เราก็กลัวว่าเราไปทำงานแกนั่งอยู่บ้านอยู่ไปเลยไม่มีใครรู้ ใช่ค่ะตอนนั้นทำ MRI ก่อน
คุณแม่แล้วเมื่อก่อนใครตัดเล็บให้คุณแม่คะเนี่ย
เดือนเดียว
ลูกสาวตัดให้
ก็ได้
กลับมาเสร็จก็ตาเขาจะไม่ดีก็ต้องใส่แว่นหน่อย ก็กลับมาช่วงนั่ง กลับไปทำงานนั่งเสร็จแล้วก็ บอกเอ๋ตัดเล็บให้แม่หน่อยเล็บแม่ยาว มาก ก็ กลางวันเขาก็ตัด ได้เราไม่เห็น ตาไม่ดีแต่ตาตอนนี้เลย
อ๋อแล้วพี่เขาเห็นเขาก็เลยแนะนำคุณแม่มาเหรอคะ
คนที่ไปนวดแม่นะคะคือเขาสนิทกับคุณเตี๋ยวพี่ก็สนิท
อื
แม่ก็สนิทกับคุณเตี๋ยวเหมือนกัน
ม อืม
ค่ะแต่ว่าไม่ค่อยเจอกัน
อ
แต่คนืที่ก็ไปนวดแต่ก็เจอคุณเตี๋ยวอยู่เรื่อย
ม เขาก็เลยแนะนำมาหาเอื้อม
ค่ะ ก็พอเขาไปนวดเสร็จแล้วก็ เขาก็ถามบอกว่า
แก รอดูแผล
พี่บูลทำไมเดินอย่างนั้นเลยบอกโอ้ยคุณปุย
ว่าเลือดมันหยุดหรือเปล่าเพราะเขากรีด ข้อ ขวา
พี่เดินก็จะไม่ได้มันเจ็บตาปลามากเลย
แล้วก็ ไม่รู้ที่ไหนแล้วเขาก็บล็อก
เขาบอกตาปลาเหรอ ตาปลางั้นเดี๋ยว
บอกว่า
แต่ของคุณแม่ดีที่คุณแม่นะขูดได้แต่ถ้าเกิดตาปลามีอีกแบบหนึ่งอย่างนั้นต้องหาหมอผ่าตัด
อ๋อ
แต่อันนี้คุณแม่เป็นคือ
เป็นหัว
ไม่ใช่ค่ะคุณแม่เป็นเนื้อหนา ที่ใต้เท้าแค่นั้นค่ะมันขูดออกได้แต่ถ้าเกิดเป็นอีกแบบหนึ่งคือต้องให้คุณหมอผ่าตัดค่ะ
อ๋อ
อืม ดีแล้วคุณแม่หายเดินจะได้ปกติถ้าไม่มันทรมานเวลาเดิน
ค่ะ
ก็ที่คิดตั้งแต่แรกครับ ผ่า
เวลาเดิน
ข้างนั้นเสร็จหมอเขาก็ชวนว่าผ่าต่ออย่างเงี้ยข้างนี้
ต้องเอียงเท้าตลอดเลยเมื่อก่อนเนี่ย
เดี๋ยวนี้คุณแม่เดินเต็มเท้าแล้วใช่ไหมคะ
แต่พอ
ก็เต็มค่ะแต่ว่าก็ยังมีเจ็บอยู่
หลังๆมันเริ่มไม่ไหว เพราะว่า ของจริงกับของเทียม ไปด้วยกันยาก ข้างนี้มันก็เลยมามีอาการเยอะก็เลยสุดท้ายก็ต้องผ่าอยู่ดีหมอก็เลยบอกว่า ยัง
แข็งแรงอยู่ผ่าไปเลย
ยังแข็งแรงอยู่ผ่าเถอะ
ใช่ แต่ถ้าแข็งไม่แข็งแรงมันก็ไม่ผ่าแน่
แกก็จะไม่ผ่าแต่ว่าลูกๆหลานๆทุกคนก็บอกว่าผ่าเถอะ
ต้องลดความอ้วน
ผ่าตอนนี้เถอะ
ลดความอ้วนลดน้ำหนัก
แต่พอตั้งแต่กลับมาจากหาหมอเมื่อวันที่20 มีนานะคะ คนนู้นคนนี้รู้ก็บางคนก็ห้ามอย่าพาไม่เอาอย่าพาพอแล้ว
บางคนก็จะห้าม
ทนเอาทนเอาอย่างเงี้ยบางคนก็ยุบางคนก็ยังนึกเนี่ยลังเลเดี๋ยว <laughs> วันอาทิตย์ไม่ไปหาหมอ
ก็เราเชื่อคนอื่นแต่คนอื่นเขาไม่ได้มาปวดกับเราไงเวลาเขาปวด
สรุปผ่าดีกว่าใช่ไหมคะ
ส่วนมากหมอจะเก่งนะเดี๋ยว
ผ่าเถอะค่ะ
เนี่ย ลูกๆหลังๆก็
ใช้ชีวิตได้
ยุให้ผ่าค่ะ แต่ก็มีคนห้ามบ้างแต่ก็แม่ก็ยังเจ็บอยู่ข้างนี้ค่ะ เวลาผ่าเนี่ย คือต้องบล็อกแค่บล็อกครึ่งตัว
เขาบอกว่าถ้าคุณป้าเปิดกินได้
พอบล็อกครึ่งตัวแล้วเสร็จแล้วมันได้ยินนะคะหูได้ยินหมดเลย
เปิดได้
จะ
เขาเลื่อยกระดูก
เขาเรียกอะไร
อืม
อ๋ออันนั้นเขา
แจ๊กแจ๊กแจ๊กอย่างเงี้ย
แค่เลือก
หูได้ยินหมดแต่เพียงแต่ไม่เจ็บไม่รู้สึกแค่นั้น
ตอนที่ไปหาหมอ หมอก็ให้เลือกเลยว่า
มีอย่างเดียวคุณแม่ก็ขอคุณหมอเอาอะไรอุดหู
ถ้าผ่า คือระเบิดได้หมด
คุณแม่จะได้ไม่ได้ยินช่วยได้นะคะ
แต่ว่า อีกอย่างหนึ่งคือ 217
ค่ะนี่คงจะต้องอย่างนั้นแหละค่ะ
มันมีค่ะคุณแม่ที่อุดหู
เป็นไทเทเนียม
ค่ะ
ก็คือจ่ายเอง
ค่ะคราวนี้คงต้องอย่างนั้นนี่ครั้งแรก
อันนี้คือเบิกไม่ได้แต่ว่า
โอ้นอนฟัง
อายุการใช้งานมัน10 ปีขึ้นไป
หมออุตส่าห์แกอุตส่าห์คุยเรื่องอื่นกลบเกลื่อนนะคะ
ก็ถ้าอายุขนาดเนี้ยใช้อันนั้นมันก็คุ้มกว่า
แกกลัวจะนั่นคุยกับพวกหมอเหมือนกันนะคะกลบเกลื่อนอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยแต่หูมันได้ยินนะคะ
ก็เลยบอกว่า หมอก็ถ้าอยากเอาเร็วก็ผ่านอกเวลาแต่ผ่านอกเวลามันเสียค่าใช้จ่ายประมาณ
คุณแม่บล็อกหลังใช่ไหมคะ
บล็อกหลังค่ะ
70,000 ก็เลยบอกว่าผ่าในเวลาค่ะแล้วก็ไปเอา
แล้วพอดี
ข้อที่มันดีที่สุดเอาแล้วกันก็รอได้เพราะว่าปวดมานานแล้วก็ยังทนมานาน
คุณหมอที่วิสัญญีเขา ไม่ได้ดมยาไม่ให้
อีกไม่กี่เดือนก็แป๊บเดียว
เขามานั่งเฝ้าอยู่
อืม
ใช่
เขาเป็นหัวใจน่ะ
ข้อ 26,000นะได้แต่ว่าก็รอผ่าในเวลาก็ 6 ปีแหละสองข้างนั้นรอ
เป็นหัวใจไม่ได้ต้อง อยู่ในความดูแลตลอดเวลาเขากลัวจะไปเลย
อื
6-7 ปีอะ
ม
แต่ว่า
เดี๋ยวนี้คุณหมอเก่งค่ะคุณแม่
ค่ะ ยิ่งธรรมศาสตร์ไม่ได้ข่าวว่าเขา ผ่า3 วันหายแล้วค่ะ
3 วันให้กลับบ้านเลย
อืม
ป้ามัน
เพราะว่า
แกไม่เห็นว่า
โหวันนี้หนูจัดเล็บคุณแม่กุด
เขาผ่า เขาเดินได้เลย
ดีค่ะดี
น้องสาวแม่น้องสาวแก
แค่จะได้สบายไป
ผ่าหลัง
พัก
คือ
นานๆหน่อย
ข้อกระดูกแกทรุด เขาเลาะออกหมดเลยเขาใส่ข้อเทียมไป8ข้อใส่ไทเทเนียมไป8ข้อ24 ชั่วโมงแรกเขาก็จับให้ลุกนั่งเลยคนผ่าหลัง
ทันสมัยเสียเยอะนะแพงนะ
แล้วอยู่ โรงก็หลายแสนอยู่โรงพยาบาล3-4 วันเขาก็ให้ออกแล้วค่ะ
ดี
ใส่เป็นเสื้อเกราะเหล็ก
หมอเก่งเนาะแต่ว่า
ใช่คือมันคนผ่าตัดอ่ะ
แพง
มันอยู่ที่
หนังตรงนี้นะคะถ้าหนาอย่างนี้คุณแม่ก็ต้องเอาออก
ค่ะ
นั่นน่ะมันจะยาก
หนูจะตัดให้
คือตอนแรกผ่าจะเลี่ยง
เพราะว่าถ้าไม่เอาออกเดี๋ยวมันจะกลายเป็นหนังหนามากๆแล้วคุณแม่ใส่รองเท้าเบียดมันจะเจ็บ
ผ่าจะเลี่ยง ใช่
แต่ต้อง
ยากตรงนั้นแหละ
ก็เดี๋ยวเป็นแบบนิ้วอื่นนะคะ
ใช่ค่ะ
ไม่ถามตามที่มา
เมื่อก่อนแม่เที่ยวคุยกับใครว่าแม่มีเล็บสองชั้น
ก็แบบ
มีเล็บสองชั้น
ยาก ก็อย่างตอนแม่ผ่า
คน
ก็
ก็ยังคุยกับแม่คุยกับคนตุ๋ย
โหก็ลำบากแต่ตอนไปทำแผลต้องขึ้นรถ
ไปเล่าให้ฟังคุณเขียวฟังบอกพี่บูลไปบอกจะมีเล็บสองชั้น
แต่พอดีว่าก็เลย
คุณเขียวบอกเฮ้ย
พาไปทำที่มงกุฎวัฒนะไปจองหน้าห้องฉุกเฉินเขาก็เอารถเข็นมารับ
ลองไปดูสิ มันเป็นยังไงสองชั้นเหรอเล็บ พอจริงๆเล็บจะหนา
ก็ดี ใช่เพราะว่าชลประทานเขา
พอมาดูแล้วไม่ใช่เกาะไม่ได้เล็บนะคะเป็นไอ้นะ
ทำแผลเขาได้นโยบายจ่าย เราก็กลับ
หนัง
แป๊บเดียวเวลา
มาไม่ทัน ถ้ากลับก่อนก็มาไม่ทันก็เลยพาแกไปมงกุฎ
หนังมันแข็งเกิน
มันดึกแบบ
วัฒนะ เสียค่าทำแผลวันละ500 กว่าบาท
ก็ไม่แพงนะ500
ก็ถ้าถือว่าใช่ถ้าเทียบกับความสะดวกก็ยอมเสีย
มันสะดวกเรา
ขนาดทำแผลอยู่14 วัน จนกว่าจะไปเปิด แต่แผลดีค่ะแผลแบบไม่ ดำไม่เละ
แบบ
แต่ชนประทานเขาไปทำดีผ่าดีนะ
ก็ผ่า
แล้วเย็บถี่ละเอียดไม่มองเห็นแผลเป็นเลยค่ะเนี่ย
เขาแม็ก เอา
มองไม่เห็นแผลเป็นเลยค่ะมี
เขาใช้แม็ก
เส้นขีดนิดๆแค่นั้นเอง
เขาใช้แม็ก
เหมือนมันเหมือน
ยิง
มันเหมือนปะ
เขาใช้แม็กยิง
แม็กยิง
ร่างกายเรามันก็เหมือน
ไม่ใช่แม็กยิงแล้วค่ะ
มีอะไรอะนะ
แม็กยิงแล้วก็
วิ่ง
ค่ะ
ขาเขาตรงเนี้ย เย็บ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 สี่
แต่ต้องไปเจ็บตอนวันไปตัดไปดึงแม็กเลยนะโอ้
พอเราออก
โอ้โหวันนี้หนู happy มากเลยเท้าคุณ